วันนี้คนกรุงเทพ เลิกเลือกผู้ว่าของท่านแล้วหรือ ผมเดาแล้วก็บอกทุกท่านในอีก2 อาทิตย์นะครับ นโยบายที่ผู้ว่าทุกคนกำลังเสนอของท่านให้ท่านเนี่ยมันจะหายไปหมดสิ้น มันจะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกกลัว กลัวนู่นกลัวนี่ใครเป็นคนสร้างความกลัวนั้นไม่ทราบ กรุงเทพมหานครคนกรุงเทพเราเลือกเลิกผู้ว่าแล้วเหรอครับ เราเลือกความกลัวแทน ผมก็ขอยืนยันว่า ขอเรียกร้องให้ทุกท่านเลือกผู้ว่าของท่านไม่ต้องเป็นผมเป็นใครก็ได้ เคี่ยวกับนโยบายที่เขาเคยนำเสนอกับท่านมา ว่าถึงไหนแล้วคุณทำอะไรจะทำได้ไหมขายฝันไหมเคี่ยวเรื่องนโยบายและเลือกที่นโยบายไม่ใช่เลือกที่ความกลัว เพราะอีกไม่กี่อาทิตย์เราจะกลับมาสู่วงจรเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก กี่ครั้งมาแล้ว ผมถึงนี่ พอแล้ว